คนนิจิวะครับ พบกับพี่โนบิตะนะครับ ในช่วงค่ำคืนแบบนี้ วันนี้มีสาระดีๆมาฝากนะครับ ก็ ก่อนที่จะไปฟังสาระดีๆนะครับ จากพี่โนบิตะนะครับ ก็ต้องขอทักทาย สมาชิกช่อง YouTube ที่เข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็ยอดวิวที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เมื่อก่อนตกเลยไม่ขยับเลย รอบนี้พอทำคอนเทนต์ใหม่เท่านั้นแหละ เปลี่ยนไป <laughs> นะครับ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้นะครับประเทศไทยเราก็เข้าสู่สภาวะอากาศหนาวเย็นนะครับ ทางเหนือ ทางอีสาน ทางตะวันออก ทางกรุงเทพ นะครับ ทางภาคกลางต่างๆนี่ก็เริ่มหนาวแล้วนะครับ ในขณะที่ภาคใต้นะครับกำลังมีฝน ฝนตกหนักเนาะ ตอนนี้นะครับอุณหภูมิที่ รู้สึกได้นะ อยู่ที่ 26 องศานะครับ ที่บ้านพี่โนบิตะเนาะ แต่ที่บ้านแฟนนะครับ แฟนของพี่โนบิตะ คุณชิซุกะมินาโมโตะนะครับ แฟนพี่ก็ อยู่ที่ 11 องศาครับ ที่นู่นโตเกียว ญี่ปุ่น นะครับ อ๋อหนาวไหมเนาะที่รัก <laughs> นะครับ ถ้าหนาวก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ที่รักจ้าเดี๋ยวเราไม่ได้แต่งงานกัน เดี๋ยวเราไม่ได้มาหากันที่ศรีราชาเนาะโอเคนะครับ อากาศหนาวพี่โนบิตะก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ ดูแลสุขภาพกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ห่มผ้าห่มด้วยนะ เนี่ยดูผ้าห่มพี่สิ เนี่ยเห็นไหมผ้าห่มพี่ลายโดราเอมอนนะ <laughs> นะครับ พี่ชื่อโนบิตะนะครับ แฟนชื่อชิซุกะโหสอดคล้องกันจริงๆนะอ่ะโอเค พูดมาเยอะแล้ว มีสาระมาฝากกันสักทีนึง หน้าหนาวควรเปิดพัดลม ควรเปิดแอร์เคลื่อนที่หรือเครื่องปรับอากาศหรือไม่ คำตอบครับ พี่โนบิตะก็ไม่แนะนำให้เราเปิดนะครับ เพราะว่ามีความเสี่ยงที่เรา จะเป็นโรคอะไรครับ โรคปอดบวมนะ น่ากลัวนะครับ โรคปอดบวม เพราะนอกจาก ความชื้นสะสมในห้องนะครับ ถ้าเป็นห้องปิดมิด นะครับ ไม่มีอากาศถ่ายเท นะครับ มีแต่หน้าต่างเนี่ย โอกาสที่เราจะเป็นโรคปอดบวมนั้นสูงมากนะครับ เพราะว่ามีกลิ่นอับจากเครื่องนุ่งห่ม เสื้อผ้านะครับที่ ไม่ได้ซักก็มีนะบางคนเอาเสื้อผ้าหมักหมไว้ ใน ห้องพักนะครับ แต่ถ้าเป็น ห้องที่มีรูระบายอากาศล่ะเนี่ยแบบบ้านพี่โนบิตะเนี่ยบ้านยายพี่เนี่ย มี รูระบายอากาศเข้ามาไม่ใช่ปัญหานะครับ อากาศหนาวก็ควรจะงดนะครับงดเปิดเครื่องปรับอากาศเพราะว่าแอร์นะครับกินไฟเยอะมาก พัดลมนะครับถ้าหน้าตัดเขาอยู่ที่14นิ้ว กินไฟแค่ไม่กี่บาทเองแต่จริงๆแล้วก็ไม่แนะนำให้เปิดนะครับมันอันตรายต่อสุขภาพ นะครับเปิดพัดลมห่มผ้านี่แหละเสี่ยงมากเพื่อนเพื่อนๆ เสี่ยงสุดๆเปิดพัดลมห่มผ้า เสี่ยงเป็นโรคปอดบวมจริงๆนะ ทางที่ดีนะครับทางลาดยาง <laughs> นะครับทางลาดยางไม่เกี่ยวนะ ทางที่ดีก็คือให้ซื้อ ฮีเตอร์นะครับ มาทำความอบอุ่นซะ หรือจะห่มผ้าก็ได้ครับ ก็อุ่นได้เหมือนกัน นะครับแต่พวกที่อาศัยอยู่ทางชนบท เขาก็จะผิงไฟกันนะครับ เช้าเย็นแล้วเขาก็จะกินน้ำร้อนนะครับทำให้อบอุ่นได้ พี่โนบิตะเองก็ตอนที่อยู่บุญทลิกนะพี่โนบิตะก็ผิงไฟ นะครับกินน้ำอุ่น ครับ อาบน้ำอุ่นก็ดีนะครับเพื่อนๆ ทางที่ดีนะ ก็อาบน้ำแต่ตอนหัววันนะครับหัวค่ำ เราจะได้ไม่หนาวเหมือนพี่โนบิตะนะพี่โนบิตะกลับมาจากทำงานรีวิวพี่โนบิตะก็อาบน้ำเลย นะพี่โนบิตะไม่หนาวนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นก็ใช่ว่าจะดีต่อสุขภาพนะครับ มันก็มีข้อเสียเหมือนกัน เนี่ย เพราะว่าไงครับ ลมเย็นที่เข้ามาห้องน้ำ นะครับ มันจะทำให้เรา เสี่ยงเป็นปอดบวมเช่นกันนะครับ เนี่ย ทางที่ดี เราก็อาบน้ำอุ่นได้แต่ว่าอาบในยามจำเป็นนะครับ อาบน้ำอุ่นได้ในยามจำเป็นนะ แต่ถ้า ลมพัดมานะครับลมเย็นพัดมาไม่แนะนำให้อาบน้ำอุ่นนะครับ ก็อาบเฉพาะตอนที่ไม่มีลมเย็นเข้ามามันจะดีมากเลย นะครับ ทางที่ดีไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ต้มน้ำอุ่นอาบได้นะฮะ บ้านบางบ้านก็มี เครื่องทำน้ำอุ่นพลังแสงอาทิตย์นะครับ หรือโซลาร์เซลล์นะครับ ก็มีนะบางบ้านเขาก็มี นะครับ ก็ประหยัดไฟได้นะครับใช้แสงอาทิตย์ นะครับ พี่โนบิตะหวังว่าสาระดีๆนี้จะมีประโยชน์เนาะ ถ้าพี่โนบิตะไปอยู่ญี่ปุ่นนะครับ พี่โนบิตะก็จะ อาบน้ำร้อนเท่าที่จำเป็นเหมือนกันนะครับ ตอนกลางวันอย่าอาบน้ำร้อนนะครับ อาบน้ำเย็นมันก็จะได้สดชื่นนะครับ โอ้โห พอพูดอากาศเย็นเท่านั้นมาแล้ว <laughs> นะครับ ใส่เสื้อแขนยาวด้วยนะครับ เวลาออกไปไหนมาไหนนะครับ แต่สิ่งสำคัญ การ์ดอย่าตก ช่วงนี้โควิด ใครฉีดวัคซีนแล้วไม่สวมก็ได้จะสวมก็ได้ ก็แล้วแต่ แต่พี่โนบิตะมันมีปัญหาคือ จะเป็นลมนะครับ เพราะว่าใส่หน้ากาก พี่ก็เลยไม่ค่อยอยากใส่เท่าไหร่ แน่นอนครับ พี่โนบิตะฉีดวัคซีนครบแล้ว แอสตรากับซิโนแวคนะครับ ครบโดสเรียบร้อยแล้ว นะครับ แต่ก็ต้องหมั่นล้างมือบ่อยๆนะครับ วัดอุณหภูมิบ่อยๆ เนาะ อ่ะ โอเค อากาศหนาวกับข้าวที่แนะนำอยากให้กินจริงๆ ก็คือต้มจับฉ่ายครับ ต้มจับฉ่ายเกาเหลาร้อนๆ นะครับ หรือจะต้มยำกุ้งน้ำข้น เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยเรา ที่โด่งดังทั่วโลกก็ได้นะครับ อ่ะ อากาศหนาวนอกจากจะไม่ให้เปิดพัดลมแล้วก็ให้แนะนำ กินอาหารร้อนๆนะครับ ซดร้อนๆไปเนาะ อ่ะ โอเค พี่โนบิตะก็ เอาไว้แค่นี้นะครับ สำหรับสาระดีๆ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ อาริงาโต ซาโยนาระ นะครับ